ต้นนี้นะครับผม ทุกท่าน นี่ครับ มีเสียงดีดีครับตัวนี้ นี่ครับคูนี้ครับทุกท่าน นี่ครับขันอยู่ในสวนทุเรียนนี่ครับ นี่ครับ พอผมเอาต้นเจ้าต้นซุงมาใส่ต้นนี้นะครับเสานี้ <coughs> เสาไกลสุดนะครับ ทุกคน เสาไกลสุดมากเลยครับ เขาจะอยู่ตรงป่าทุเรียนเขาออกมาตรงนี้นะครับครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับ วันนี้นาโคกหินแห่เดินทางมาจังหวัดตราดนะครับผม แถวเกาะช้างครับผมแถวนี้จะเป็นไม้ป่าทุเรียนนะครับทุกท่าน โอ้เสียงออกจะไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้มาทำงานนะครับผมไม่ได้มาต่อนก แต่วันนี้ก็เช็คเอานกมาเช็คสภาพไม้นะครับเป็นนี้เป็นที่สวนทุเรียนของ ที่ผมมาส่งให้เขาเฒ่าแก่ที่อยู่สวนทุเรียนนะครับผมไม่รู้จักชื่อนะครับผมแต่ที่ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลที่ คนนอกไม่กล้าเข้ามาเลยนะครับทุกท่าน ก็ผมจะเอาต้นซุงมาใส่ต้นข้างหลังครับที่เสาไฟนะครับ ว่าจะหมาหรือเปล่าลุ้นไปพร้อมกันครับ
มาแล้วครับผม ฟึบฟึบฟึบ ตอนนี้เสียงเล็กคารมนะครับทุกท่าน ปึ๊บ นี่ มาฝั่งนี้ครับ เจ้าต้นสูงคูครับ โอ้ตัวนี้เสียงเล็กหองครับคารมดีมากเลยตัวนี้ โอ้ยตกใจรถไปอีกแล้วครับผม รอบสองครับทุกท่านมาอีกแล้วครับ ไต่มาไต่มา เสียงเล็กตัวนี้ดุมากนะครับ เจ้าต้นสูงเรียกครับผม ขึ้นหัวเสาแล้วครับทุกท่าน ปั๊บเรียบร้อย คูหนุนครับผม เจ้าสูงจัดของดีแล้วครับทุกคน ท่านครับ สวยด้วยครับตัวนี้เสียงเล็กหอ เป็นนกสอเต็มอกเลยครับ ครับ สูงจัดของดีแล้วครับ สูง ครับผม นะปีกก็สวยนะครับทุกท่านแต่ยังไม่ถ่ายขนบ้านครับ คามนี่ถือว่าสวยเลย นี่ เส้นสอเต็มอกเลยครับทุกท่าน นี่ ครับสอ เสียงเล็กครับตัวนี้ เสียงเล็กถือว่าใช้ได้ เขาลุ่มมากเลยนะครับผมดูลายคอครับ ตัวใหญ่ตึบเลยครับผม สวยครับตัวนี้น่าเลี้ยงครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ